สวัสดีครับ นี่เป็นรายงานสดๆนะครับ ภาพสดๆ บรรยากาศสดๆณวันที่ 4 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ ตอนนี้มวลน้ำกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ ดูครับดู นี่เป็นระดับสะพานนะครับ โอ้ กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากฝนตกสะสมต่อเนื่อง 2-3 วันนะครับโอ้นี่นะครับ ขึ้นอย่างเยอะ ทั้งสองฝั่ง ในพื้นที่บ้านธนบุรี อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นาน้อยแข่งนาน้อย โอเคครับยังไงจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ดูอีกครั้งนะครับ รายงานสดๆวันนี้จากช่อง เฮ็ดหยังดีวะนะครับ บ๊ายบาย